สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับครูเที่ยงนะครับเด้อมื้อนี้ในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับจะมา รีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดน้อยนะครับคีย์บอร์ดน้อยนะครับ Casio MA 120นะครับผมจะส่งไปที่คุณพ่อทองม้วนนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัด ขอนแก่นนะครับนี่ส่งไปที่คุณพ่อทองม้วนนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาลองฟังเสียงครับตัวนี้ต่อเข้าเครื่องเสียงได้นะครับมีแจ็คต่อเครื่องเสียงนะครับ มาลองฟังเสียงครับจังหวะกลองยาวครับ แต่ว่าโยนๆนะครับ อันนี้เป็นเสียง ทำเป็ดนะครับ ฟังเสียงออร์แกนครับ เสียงออร์แกนนะครับผม อันนี้เสียงออร์แกน44นะครับ เสียงออร์แกน45ออร์แกน46ครับ เราจะเป็นเสียง49แอคคอร์เดียน นะครับผมอันนี้ตัวนี้ใส่จังหวะจากตัวยามาฮ่าตัวนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ CGTX นะครับ ตัวนี้มีจังหวะในตัวบอมีจังหวะนะครับผม มีจังหวะในตัวกันนะครับตัวนี้เป็นตัวปิดเร่งเสียงจังหวะนะครับนี่ เวลาปิดเปิดนะครับปิดเข้ามาซ้ายสุดนะครับเปิดขึ้นไปอันหนึงเนี่ยมันจะดังทั้งเบิดนะมันจะดังทุกคีย์เลยนะครับนี่ดังทุกคีย์ เดี๋ยวทดสอบไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดนะครับ49 octave นะครับผม49 octave นะครับมีอยู่4 octave นะครับ1 2 3 4นะเป็นคีย์บอร์ดน้อยแต่ octave เยอะนะครับมีอันนี้สตาร์ทติดกลองนะครับฝั่งนี้จะเป็นกลองนะครับฝั่งซ้ายมือนี่จะเป็นกลองนะครับฝั่งนี้จะเป็นจังหวะอาจจะเป็นเรื่องเสียงนะครับ เวลาเราสิเปลี่ยนจังหวะเขามากดตรงนี้นะครับกดปุ่มสีฟ้านะครับเขาก็เล่นเบิ้งนะครับหรือว่าจะเป็นจังหวะ อันนี้เป็นจังหวะแบบช้าๆนะครับ70 76นะครับผมเขาสิเปิดคอร์ดเขาเลื่อนตัวนี้นะครับ เลื่อนตัวนี้มานะครับ เลื่อนมาปุ๊บมันจะเป็นคอร์ดนะครับ นะครับเป็นรุ่นนี้กดคอร์ดได้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดเล็กแต่ว่าเล่นคอร์ดได้นะครับโดยเลื่อนมาอันที่3นะครับเลื่อนมาที่3นะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของกลองนะครับนี่ตัวนี้นะครับเสียงจะเป็นเรื่องของเสียงกลองนะครับตัวนี้จะเป็นเสียงทั้งเบิดนะครับ สังเกตว่าถ้าเขาเปิดมาเบิดนะครับ ถ้าเขาเล่นคอร์ดนะครับผมเอามาแต่สิเปลี่ยนเสียงก็คือว่าสีเขียว4 5นะครับสำหรับผู้งบหน่อยนะครับเอาไปฝึกเล่นได้นะครับผม อาจจะเป็นจังหวะ77 78จังหวะ78นะครับ 79 76 74 73อันนี้จังหวะนี้ก็พอได้แห่นะครับได้ฝึกเล่นแห่ จังหวะที่73นะครับใส่73นะครับ อันนี้ก็ปรับความเร็วนะครับช้าเร็วอยู่นี่นะครับ นี่คู่นี้จะเป็นความเร็วนะครับ ปรับเร็วปรับช้าได้นะครับผมนะครับไปคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกใครอยู่ 1,590 บาทนะครับเด้อ ตอนนี้เหลืออยู่3เครื่องนะครับเพิ่นก็สิจองมาอีกประมาณอีกมือ2มืออีกเครื่องนึงนะครับผม ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาครับผมเบอร์โทรครูเที่ยงครับ0815747015นะครับ0815747015เบอร์โทรครูเที่ยงนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ